สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปร้านค้ากันนะคะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปร้านค้านะคะ ว่าเราจะได้อะไร ปกติจะไม่ ไปร้านค้าทุกอาทิตย์นะคะ จะไปร้านค้าครั้งหนึ่งซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
2 อาทิตย์ถึง3 อาทิตย์นะคะ ถึงไปซื้อของครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ไปทุกวันนะคะ ว่าเราจะซื้อของมาเยอะแค่ไหนกับคนในบ้าน5 คนนะคะ พี่น้องจ๋า
และนี่คือดอกไม้ของเรา
งั้นเราก็ไปร้านค้ากันเลยค่ะ หนูได้อะไรแล้ว
แล้วก็เลมอน
อะไรอีก ถึงบ้านแล้วค่ะ มาดูกันว่าเราได้อะไรเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือไม่ใช่ว่า จะอวดรวยนะคะ คือ ต้องเข้าใจว่าครอบครัวเราทำงานกันทั้งเดือนทั้งคู่นะคะ คือ ของที่ซื้อมาเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า จะอยู่ได้ถึง3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะคะไอ้ที่ซื้อมาคือเราจะแช่แข็งทุกอย่างนะคะ แล้วเราก็ทยอยทำออกมาทำกินนะคะ อันนี้เราจะไม่ค่อยไปร้านค้ากันบ่อยๆนะคะ เพื่อประหยัดเวลาเพราะ แมวเองกับแฟนก็ต้อง ทำงานไม่ตรงกันนะคะ คือจะพยายามให้ลูกๆมีกับข้าวกินได้ทุกคาบนะคะ ก็คือต้องซื้อของมาตุนตู้เย็นหรือแช่แข็งไว้นั่นเองนะคะ พี่ๆน้องๆมาชมกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก กินกับ โยเกิร์ตตอนเช้าเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกเหนือจากอาหารที่จำเป็นนะคะ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกชีสแฮม ไอ้ที่เราที่จำเป็นนะคะ อันนี้จะอยู่สำหรับผักแมวไม่ค่อยซื้อเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าขาดหรือจำเป็นจริงๆ ค่อยไปซื้อเป็นปีกย่อยเอานะคะ ก็จะมีไข่ จะมีขนม มีกินเช้า มีชิป แล้วก็จะมี ปลา ไก่ มีคอมเฟลตมีโยเกิร์ตไว้ให้เด็กนะคะ ก็จะมีขนมปัง เนาะมีผักนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าแล้วก็มีโยเกิร์ต อันนี้เป็นของลดราคานะคะ ส่วนมากถ้าไปร้านค้ามีของลดราคาซื้อเลยนะคะ คนที่มาอยู่เมืองนอกอย่าคิดว่าลดราคาจะเป็นของเก่านะคะ เพราะว่า มันจะอยู่ได้ 2-3 วัน แต่เราซื้อมาปุ๊บวันที่มันลดเราก็จะเอาแช่แข็งทันทีนะคะ อันนี้ใครที่มาอยู่เมืองนอกอย่า อันนี้ตัวธรรมดา แต่ไอตัวลดเนี่ยจาก3ยูโรนะก็จะเป็น1ยูโร วันนี้ซื้อวันที่19ก็จะอยู่ได้อีก2วัน แต่เราจะแช่แข็งนะคะ แช่วันที่19สามารถอยู่ได้นานเลยนะคะ ถ้าเก็บแค่แช่แข็งนะ ไม่ใช่ว่าลดราคาแต่ไม่กล้าเอามันไม่ใช่นะคะ ต้อง ถ้าเราอยู่เมืองนอกเราก็ต้องเป็นแบบนี้ ฝรั่งเขาก็ซื้อของลดเหมือนกัน อย่าว่าเรามาอยู่เมืองนอกแล้วไม่กล้าซื้อนะ อายเขามันไม่ใช่นะพี่น้องจ๋าอันนี้ตัวนี้ไม่ลด อันนี้ก็5ยูโรเนาะ แมวก็จะเน้นเป็นพวกเนื้อ ถ้าเกิดเขาลดเยอะ แมวก็จะเอามานะคะ แต่เราก็ต้องแบ่งไว้ให้คนอื่นเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอามาหมดคนเดียว คือเราเอา อันนี้มันจะมี เห็นเยอะๆอย่างเงี้ย มันมีหลายส่วนนะ ไม่ใช่เอาอย่างเดียวนะ มันจะมีสเต็ก มีเนื้อวัว อันนี้ไม่ได้ลดเนาะ มันก็เราก็ซื้ออันลดมั่งกับไม่ลดมั่งคละกันมาเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้วย แล้วก็จะมีชิป ขนมสำหรับเด็กๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแช่แข็ง อันนี้ก็จะมาแช่แข็งเนาะ พิซซ่า ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะมีผักแมวซื้อไม่เยอะ คือเราเก็บไว้ไม่ได้นานเนาะ ก็จะ ซื้อมานิดๆหน่อยๆเนาะ อันที่จำเป็นเนาะ ส่วนมากก็จะซื้อของที่เป็นของแห้งซะมากกว่านะเพื่อนๆ นี่แหละ ที่ซื้อมาก็ประมาณนี้เนาะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้ไปทุกวันนะคะ เรา อาจจะถึงเดือนหนึ่งนะคะ เราถึงจะได้ไปครั้งหนึ่งนะคะ ดูบิลเราสิ ยาวเลย อันนี้คือ เด็กๆ3คนพ่อแม่นะคะ เป็น5คน มาดูกันว่าเราใช้หมดไปเท่าไหร่ ใช้หมดไป368ยูโร368นะคะ นี่คือราคาของทั้งหมด แต่ก็เอาแช่ตู้เย็นพวกไอติมพวกเนื้อ บางส่วนเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ถ้าไปเจอตอนเขาลดเนาะเราก็จะให้พวกฝรั่งเน่ะเข้าไปเลือกก่อน พอที่เหลือคืออันไหนลดเราก็เอามา อันไหนไม่ลดก็ เราก็เอามาคละกันนะคะ อันเลือกอันที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ให้ดู สำหรับการใช้ชีวิตให้ประหยัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ได้เป็นเดือนๆเนาะ เราก็จะไม่ต้องไปร้านค้าบ่อยๆเนาะเราก็ทำงานเหนื่อยก็อยากจะดูแลบ้านหรือพาลูกไปนู่นนั่นนี่เนาะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าซื้อมาเยอะทำไมถึงซื้อเยอะกินสิ้นเปลืองมันก็ไม่ใช่เนาะเราเอาความสะดวกของเรานะเพื่อนๆเรา คือเรา มาอยู่ที่นี่เราก็ต้องประหยัดอันไหนลดเราก็ซื้ออันไหนไม่ลดก็ไม่เป็นไรถ้าจำเป็นเราก็ซื้อ เพราะว่ามันก็สำคัญกับการดำรงชีวิตเนาะอันนี้ที่แมวซื้อมาเยอะๆอย่างเงี้ย เพราะส่วนมากแมวก็ไม่ได้ค่อยไปร้านค้าเนาะก็จะพยายาม ไปครั้งหนึ่งก็ซื้อมาให้เพียงพอกับเดือนหนึ่งบางทีของขาดก่อนที่จะถึงเดือนเราก็ไปซื้อมากินฉุกเฉินเนาะเพราะว่า อันเนี้ยคือแฟนทำงานเขาก็จะได้คูปองอาหารมาเราก็จะไปซื้อถ้าไม่พอเราก็จะใช้เงินส่วนตัวซื้อเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่เราก็จะไปแช่แข็งกันเลย หันมาดูนี่ อันนี้เราก็จะแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆ มีที่ไหมเนาะ อันนี้คือเราจะอยู่ได้เป็นเดือนๆนะคะ ไม่ต้องไปบ่อย เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปบ่อย จะมีตากล้องช่วยถือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อที่ซื้อมาใหม่ อุ้ย กัน เราก็จะมีตู้แช่ไม่ใหญ่นะคะ เอาพอแค่ใช้เป็นเดือนๆ บ๊ายบายค่ะ